อ่าก็สวัสดีครับผม เดี๋ยว มาดูกลุ่ม ร้อยเมตรครับผมลูกสลัก ไฮเปอร์แลบใกล้จะหมดแล้วครับผม หน่อยหนึ่งมันจะเหลือไม่เหลือหน่อยเดียวครับผมก็เลยมาลอง test กลุ่มดูว่าร้อยเมตรผมมันได้ขนาดไหนครับผม โอ้ครับผม โอเคครับผม อันนี้ตั้งคร่าวๆแล้วกันครับผมผมเอามอไซค์มาเนาะ มันกระแทกครับผมมันอาจจะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แต่เวลาไปล่าจริงๆนี่ผมตั้งตรงเลยครับผม ตั้งตรงแล้วก็ ประคองไว้ไม่ให้มันถูกเลยเนาะ ขอเช็คดูก่อนครับผม แสงมันเยอะครับผม อ๋อผมยังไม่ได้ปรับลา โอเคครับผม ประมาณนี้ เอาสักสี่ห้านัดพอครับผม เหลือไม่เยอะเผื่อ ได้ไปล่าตอนเย็นอีกสักหน่อย แค่นี้ก็พอแล้วครับผม อันนี้เอาแค่ดูกลุ่มนะครับผมผมเพราะผมยังไม่ได้ยิงซ้อมเนาะไม่ได้ตั้งครับผมเพราะ อะไรอะ ป้ายผมขี้เกียจไปพ่นสีป้ายมันยังไม่มีรอยยิงครับผม ผมก็เลย จะยิงเลยตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรครับผม เอาถือว่าดูไว้ก่อนเนาะ จุดนี้ประมาณเหรียญห้าครับผม อู้ขึ้นบนครับผม เห็นไหมครับผม ในกล้องเห็นหรือเปล่า เห็นอยู่มั้ง มันก็ตรงอยู่นะแต่มันขึ้นบนครับผม อ๋อร้านนี้ไปไหนครับผม หลุดครับผมนั้นนี่หลุด โอ้หลุดแป้นนั้นแสดงว่าไม่ธรรมดาครับผมกลุ่มมันต้องใหญ่แน่ โอเคครับผม ถูกอยู่ อันนี้ถูกเกือบใกล้จุดใกล้จุดแล้วครับผม โอเคครับผม น่าจะ ใกล้ๆกันอยู่ ถึงนัดสองนัดพอครับผม เปลือกลูกครับผม โอเค อีกสักนัดหนึ่งครับผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เข้าไปดูครับผม อีกนัดเดียวครับผม โอเคเรียงกันเลยครับผม เรียงกันเลยครับผมผมเห็นแล้วแหละ หรือลมผมจะหมดไม่รู้นะ โอ้โหผมว่าแล้วครับผม นี่ไง ลมผมเหลือ นิดหน่อยแล้วครับผม ผมว่าอยู่ทำไมกลุ่มมันเรียงลงแบบนี้ครับผม เลขผมตัดสองพันนิดๆเนาะอันนี้ลมแล้วสองพันครับผม โอเคเดี๋ยววันหลังค่อยมาแก้มือครับผม เพราะผมไม่ได้เติมลมมา ผมมาผมก็ยิงเลย เอาให้รู้ครับผม ว่าร้อยเมตรมันจะกลุ่มประมาณไหน อ่ะผมสต็อปไปก่อน อ่ะนี่ก็ผมกลุ่มประมาณนี้ กลุ่มประมาณนี้ก็ ลมผมคิดว่าน่าจะหมดครับผมเลยย้อนลงมาเนาะปกตินี้ผมทำกลุ่มค่อนข้างดีเลยครับผม กลุ่มก็ ที่ผมทำนะประมาณ ไม่เกินสองนิ้วครับผมความกว้างความแตกมันเนาะผมเคย จะว่าไม่เคยลองก็เคยลองอยู่รอบหนึ่งครับผม กลุ่มมันจะประมาณไม่เกินสองนิ้วครับผม กลุ่มมัน อ่ะนี่ก็ประมาณสี่นัดตับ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  ไม่รู้หลุดเป็นมัวไหนไม่รู้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้สลัก ถ้ามันยิงอ่ะมันยิงตรงอยู่ครับผมยิงตรงลงมาเนาะ ผมคิดว่าลมผมมันเริ่มหมดไงมันเริ่มตกตกตก ถ้าไม่ตกมันก็จะอยู่ช่วงนี้ครับผมตึ๊บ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  โอเคครับผม